ทีมชาติเยอรมันวิกฤตหนักครับล่าสุดดึงตัวคิมเบอรี่กลับมาช่วยทีมชาติเยอรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะต้องดูในเรื่องของสภาพร่างกายของคิมเบอรี่ก่อนนะครับว่ามีความพร้อมมากแค่ไหนแต่บอกได้เลยว่างานนี้บุ๋มบิ๋มและเพียวๆมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าอย่างแน่นอนครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามาอัปเดตกันครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยนะครับตอนนี้ก็เดินทางไปถึงประเทศโปแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการคัดเลือกโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับและคู่แข่งของเราที่เจอกันนัดแรกครับนั่นก็คือทีมชาติเยอรมนีครับก่อนหน้านี้เราก็คาดการณ์กันว่าทีมชาติเยอรมันเนี่ยไม่มีหัวเสาตัวหลักอย่างฮาน่าออสมันนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยดูประสิทธิภาพจะลดลงไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วล่าสุดครับสมาคมวอลเลย์บอลของเยอรมันครับได้มีการดึงตัวคิมเบอร์รี่นะครับบีหลังสุดแข็งแกร่งนะครับคู่หูบุมบิมเพียวๆที่เล่นอยู่ในซาริเย่ในทีมเดียวกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเรียกกลับมาติดทีมชาตินะครับซึ่งคิมเบอร์รี่เนี่ยก็เต็มใจจะมาเล่นทีมชาตินะแต่ว่าอาจจะต้องดูในเรื่องของสภาพร่างกายก่อนนะครับแต่ถ้าโอ๊กดูมุมนี้ทรงนี้นะมีโอกาสสูงมากๆครับที่คิมเบอร์รี่จะกลับมาเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีครับการมาของคิมเบอร์รี่แน่นอนครับทีมชาติไทยไม่เป็นผลดีกับเราสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าคิมเบอร์รี่เนี่ยต้องยอมรับกันว่าเป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะครับในทีมซาริเย่ก็คือคู่ขี้มากับบุ๋มบิ๋มเลยอ่ะบางเกมคิมเบอร์รี่มากสุดบางเกมบุ๋มบิ๋มทำคะแนนได้มากสุดคือสลับหมุนเวียนกันไปทำให้ซาริเย่เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็ได้ทะลุรอบ1ใน 8 ขึ้นมานะครับในส่วนนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าคิมเบอร์รี่มีส่วนอย่างมากเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับการมาของคิมเบอร์รี่ก็ต้องมาแทนตำแหน่งของฮาน่าออสมันอยู่แล้วนะครับแต่ต้องดูกันว่าจะมาเล่นในตำแหน่งหัวเสาหรือเล่นในตำแหน่งบีหลังซึ่งตรงนี้ต้องดูกันว่าโค้ชของทางเยอรมันเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นอย่างไรนะครับเพราะว่าคิมเบอร์รี่เนี่ยโดยส่วนตัวโอ๊กนะเกมรับอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะไปเน้นที่เรื่องเกมบุกซะมากกว่าเนาะซึ่งก็แน่นอนครับการมาของคิมเบอร์รี่ไม่ว่าจะมาด้วยสภาพร่างกายที่พร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ยก็เป็นอุปสรรคต่อทีมชาติไทยอย่างแน่นอนมองในอีกมุมนึงครับก็อาจจะเป็นภาพสีสันดีๆนะที่เราอาจจะได้เห็นบุ๋มบิ๋มกับเพียวๆเนี่ยได้เจอกับคิมเบอร์รี่อีกครั้งนะครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยเชียร์ซาริเย่กันมาทั้งฤดูกาลนะครับอ่ะทีนี้ครับเราไปดูกันสักนิดนึงครับว่าทำไมสมาคมเนี่ยถึงกับต้องดึงคิมเบอร์รี่กลับมาเลยฮาน่าออสมันนะครับมีส่วนอย่างไรเกี่ยวกับทีมชาติเยอรมันมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้โอ๊กมีสถิตินะครับในการเล่น VNL ของฮาน่าออสมันให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเอาเฉพาะในแมตช์ที่เยอรมันชนะนะต้องบอกเลยว่าฮาน่าออสมันเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนสำคัญกับทีมชาติเยอรมันมากๆครับไปดูสถิติของฮาน่าออสมันกันเลยครับโดยหยิบยกมาที่เกมแรกครับที่ทางด้านของเยอรมันเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับเกมนั้นนะครับเยอรมันเอาชนะไปได้3-1นะครับ25-21 25-22 20-25 และ 25-22นะครับเกมนัดนั้นครับฮาน่าออสมันครับทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับทำไป 24 แต้มเลยนะครับรองลงมาเป็นลีน่าทำไป 15 แต้มนะครับแล้วก็เป็นวิเซลนะครับเป็นในบล็อกของเขาทำไป 12 แต้มก็ถือว่าเป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะครับในการเล่นหัวเสาเนี่ยโอ้โหเนเธอร์แลนด์นะว่าบล็อกหนาๆบล็อกจัดๆแล้วเจอฮาน่าออสมันเข้าไปเนี่ยโจมตีได้ยากลำบากพอสมควรเลยนะครับและเกมต่อไปครับเป็นเกมที่ทางด้านของเยอรมันเจอกับโครเอเชียครับแหมต้องเป็นเกมที่บอกว่าโครเอเชียก็ทำได้ดีนะครับในเซตที่2และเซตที่3นะครับ ตามมา 23-25 และ 23-25 นะครับส่วนเซตแรกเยอรมันเนี่ยชนะขาดเลยนะครับ 18-25 ทีนี้เราไปดูในเรื่องสถิติกันบ้างครับก็ยังคงเป็นฮาน่าออสมันครับทำแต้มได้มากที่สุดนะครับ23 แต้มรองมาก็เป็นวิเซลนะครับทำไป 13 แต้มแล้วก็เป็นลีน่านะครับทำไป 11 แต้มลดหลั่นกันมานะครับก็ยังต้องบอกว่าเป็นทางด้านของออสมันนะครับที่ดูโดดเด่นที่สุดนะครับในเกมนี้เนาะถัดมาครับเป็นทีมชาติเยอรมันเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ากว่าจะเอาชนะกันได้นะครับ3-2 เซตแล้วคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดในเกมนี้ก็ยังคงเป็นฮาน่าออสมันครับโอ้โหเกมรับญี่ปุ่นว่าเหนียวเหนียวแล้วนะออสมันก็ยังโจมตีญี่ปุ่นเข้านะครับทำไป 23 แต้มครับรองลงมาเป็นลีน่าทำไป 16 แต้มแล้วก็เป็นของสโกเซลนะครับทำไป 16 แต้มนะครับก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ดีในการเจอญี่ปุ่นครับและฮาน่าออสมันก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนได้มากที่สุดครับของทีมเยอรมนีนะทีนี้ครับไปดูเยอรมันเจอกับทีมเอเชียอีกทีมหนึ่งครับนั่นก็คือเกาหลีใต้ครับพวกเขาชนะไป 3-1 เนี่ยที่เซอร์ไพรส์อกนิดนึงก็คือเกาหลีใต้เนี่ยได้เซตจากเยอรมันด้วยนะครับซึ่งก็เป็นไปตามฟอร์มของเพื่อนฮาน่าออสมันก็ยังคงทำแต้มได้มากที่สุดทำไป 23 แต้มนะครับรองลงมาก็เป็นลีน่าหัวเสาอีกคนนึงทำไป 19 แต้มนะครับแล้วก็เป็นสเตรอรีน่าทำไป 15 แต้มนะครับจะเห็นได้ว่าหัวเสาของเยอรมันเนี่ยทำแต้มได้เยอะที่สุดเลยนะครับ3อันดับแรกเนาะและเกมต่อไปครับเป็นเกมที่เยอรมันเจอกับทางด้านของโดมินิกันนะครับโดยเยอรมันครับเอาชนะไปได้ 3-1 นะครับ25-19 25-18 18-25 และ 25-21 นะครับซึ่งก็ถือว่าโอก็ว่าแอบขาดนะในใจโอคิดว่าโดมินิกันเนี่ยน่าจะเหนือกว่านะครับแต่ทำไปทำมากลายเป็นเยอรมนีเหนือกว่าโดมินิกันซะงั้นนะครับใน VNL เนาะส่วนคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับอันนี้เป็นผู้นำร่วมก็แล้วกันนะครับเป็นทางด้านของสติลรอรีน่าแล้วก็ฮาน่าออสมันทำไปคนละ 19 แต้มนะครับก็ยังถือว่าฮาน่าออสมันเนี่ยก็ยังเป็นคนที่สำคัญกับทีมชาติเยอรมันอยู่ในทุกๆแมตช์นะครับทีนี้ครับเราไปดูสถิติที่เจอกับทีมชาติไทยกันสักนิดนึงครับเดี๋ยวโอ๊กลงรายละเอียดให้นิดนึงเนาะเจอกันครั้งล่าสุดครับใน VNL นะครับทีมชาติไทยเนี่ยก็แพ้ไป 3-1 เซตนะครับโดยเยอรมันครับเอาชนะเราไปได้ 25-20 25-13 นะครับแล้ว 19-25 และ 25-23 โดยในเซตที่4เนี่ยโอ๊กแอบเสียดายทีมชาติไทยนิดนึงโอ๊กมองว่าถ้าทีมชาติไทยเนี่ยสามารถกลับมาในเซตที่ 4 ได้นะโอ๊กเชื่อว่าลุ้นกันเซตที่5เนี่ยเยอรมันก็มีโอกาสที่จะโดนเราเพราะว่าเขาก็เป๋ๆเหมือนกันนะครับในเซตที่ 4 และเซตที่ 3 เนาะทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของสถิติกันสักนิดนึงครับในเกมนั้นนะครับคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ฮาน่าออสมันนะครับแต่เป็นวิเซลนะครับทำไป 17 แต้มนะครับและฮาน่าออสมันเนี่ยทำไป 16 แต้มนะครับแล้วก็เป็นสโกเซลนะครับทำไป 14 แต้มจะเห็นได้ว่าเกมนี้ครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาหัวเสาเขาได้อยู่พอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆในการเอาทางด้านของฮาน่าออสมันได้อยู่แต่ว่าเขาใช้บอลเร็วในการโจมตีเราครับเป็นสงครามบอลเร็วนะถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งก็ถือว่าเป็นการแก้เกมของพวกเขาได้ดีครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่า ถ้าเขาไม่มีแฮนนาออสมันจริงๆ ต่อให้ได้คิมเบอร์รี่มาแล้วเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็คงที่ต้องระวังในเรื่องของ middle block ของเขาพอสมควรครับเพราะว่าบิเซลเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดในการเจอกับเราในครั้งล่าสุดนะครับนี่ครับเราไปดูสถิติของทีมชาติไทยนิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรในการเจอกับเยอรมันในนัดล่าสุดนะเนาะโดยคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดครับเป็นทางด้านของทัดดาวนึกแจ้งครับเป็นสงคราม MB อย่างแท้จริงเลยนะเกมวันนั้นถ้าจำกันได้นะครับเอาบอลสั้นสาดใส่กันอย่างเมามันเลยนะครับในเกมนั้นเนาะรองลงมาก็เป็นพิมพิชยากกรำครับแล้วก็เป็นชัชชุออนโมกศรีนะครับทำกันคนละ10แต้มเนาะก็ในเกมวันนั้นอ๊กมองว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็ดูจะสู้ไม่ได้เลยนะครับในเซตที่1และเซตที่2แต่เซตที่3เนี่ยเราทำได้ดีสุดเซตที่4ครับโอ๊กว่ามัน 50-50 แต่ว่ามันกลายพลิกเป็นฝั่งเยอรมันโอ๊กเชื่อว่าถ้าพลิกมาเป็นฝั่งเราได้เนี่ยโอ๊กว่าไทยเราก็มีโอกาสที่จะลุ้นเอาชนะเยอรมันได้เหมือนกันนะครับทีนี้ครับไปดูสถิติโดยรวมกันสักนิดนึงครับเพื่อนๆสถิติโดยรวมครับทีมชาติเยอรมันนะครับก็ทำไปได้57แต้มทีมชาติไทยทำไปได้54แต้มนะครับเกมบล็อกเนี่ยชัดเจนเลยว่าเยอรมันเขาเหนือกว่าเรานะครับเขาทำไปได้13แต้มทีมชาติไทยของเราทำไปได้แค่7แต้มเท่านั้นแต่โอ้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะในการบล็อกเยอรมันได้7แต้มนะครับการเสิร์ฟครับสิ่งนี้เยอรมันดีกว่าเราชัดเจนครับเขาเสิร์ฟไป4ครับเราเสิร์ฟไปได้แค่1เท่านั้นนะครับในการเสิร์ฟ ace เนาะส่วนการ error ครับเรา error ไป20นะครับทำให้เยอรมันได้แต้มตรงนี้ไป20ส่วนเยอรมันครับ error ไป19 total คะแนนครับก็เป็นทางด้านของเยอรมัน94เรา81นะครับเปอร์เซ็นต์ในการขุดครับกับการเป็นเยอรมันที่ทำได้ดีกว่าเราด้วยนะเขาทำไป83นะครับทีมชาติไทยทำไป77นะครับอ่ะโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติเยอรมันเขาดีกว่าเราในทุกๆด้านเลยในการเจอกันในครั้งนั้นนะแต่ในครั้งนี้ครับอย่างที่โอ๊กบอกไปนะครับว่าพวกเขาไม่มีแฮนนาออสมันหัวเสาคนสำคัญมากๆเพราะอย่างสถิติที่โอ๊กไล่เรียงกันมาเนี่ยแฮนนาออสมันแทบจะเป็นคนเดียวเลยนะครับที่ทำคะแนนได้มากที่สุดก็คือเขาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เยอรมันเนี่ยสามารถเอาชนะบรรดาทีมต่างๆใน VNL ไปได้ครับซึ่งในการขาดแฮนนาออสมันในครั้งนี้โอ๊กว่าเสียหายอย่างหนักหน่วงและรุนแรงมากต่อให้คิมเบอร์รี่เข้ามาเนี่ยทดแทนได้ในระดับหนึ่งก็จริงแต่โอ๊กเชื่อว่าระบบอะไรแบบนี้ก็คงจะไม่ดีเท่าแฮนนาออสมันที่ซ้อมอยู่กับทีมตลอดเวลานะครับเราจะเห็นได้ชัดครับจากผลงานของทีมชาติเยอรมันในการแข่งชิงถ้วยยุโรปนะครับคือพวกเขาเนี่ยผลงานไม่ดีเลยนะครับเพื่อนๆพวกเขาแพ้ให้กับทางด้านของเช็กแล้วก็แพ้กับทางด้านของสวีเดนด้วยนะครับถ้าเทียบจากอันดับ ranking แล้วเนี่ยพวกเขาอันดับ ranking ดีกว่านะแต่พวกเขาก็พ่ายแพ้ไปนะครับและสุดท้ายก็ไปแพ้โปแลนด์นะครับ3-0 ในรอบตัดเชือกเนาะซึ่งอันเนี้ยโอเข้าใจได้ว่าแพ้โปแลนด์นะแพ้ได้แต่การแพ้เช็กกับแพ้ทางด้านของสวีเดนเนี่ยว่ามันก็เป็นอะไรที่ทีมในระดับที่ ranking ดีกว่าเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับอันนั้นก็ชัดเจนเลยว่าการที่พวกเขาขาดทางด้านออสมันเนี่ยทำให้เยอรมันยุบไปจริงๆครับเพราะว่าถ้าไม่ยุบจริงๆเนี่ยโอว่าไม่ดึงคิมเบอร์รี่กลับมาอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับศึกในครั้งนี้ทีมชาติไทยเจอกับทางด้านของเยอรมันเนี่ยจะเป็นศึกตัดสินเลยครับเพราะว่าเยอรมันเองพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือในการเจอกับทีมชาติไทยถ้าเกิดเปิดมานัดแรกเข้าแพ้เนี่ยโอกาสไปโอลิมปิกเนี่ยก็แทบที่จะหายไปเลยนะทีมชาติไทยก็เช่นเดียวกันครับการเจอเยอรมันถ้าเราแพ้เยอรมันเนี่ยก็จบเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นว่าการเจอเยอรมันในนัดแรกมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีและเป็นศึกที่แทบจะตัดสินทุกอย่างในเกมแรก เลยก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นครับส่งแรงเชียร์แรงใจไปช่วยทีมชาติไทยกันเยอะๆครับโอ๊คเชื่อว่าครั้งนี้เยอรมันไม่แกร่งเหมือนเดิมและทีมชาติไทยของเราแกร่งขึ้นด้วยโอ๊คว่าเกมนี้เรามีลุ้นพอสมควรเลยครับและนี่เป็นข้อมูลที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าคิมเบอร์รี่เข้ามาทีมชาติเยอรมันแล้วเนี่ยทีมชาติเยอรมันจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยหรือไม่หรือว่าการเข้ามาของคิมเบอร์รี่จะยังไม่ทำให้ทีมชาติเยอรมันเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นสักเท่าไหร่และคิดว่าทีมชาติไทยของเราจะสามารถเอาชนะเยอรมันได้หรือไม่นะครับเมื่อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ